สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะไปตามหาอะไหล่ ของ RC นะครับ เนื่องจากว่า RC ที่เรามีอยู่บางอย่างเราไปซื้อมาแล้ว อะไหล่มันไม่ครบไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาอะไหล่ RC กันนะครับ จะมีโกดังอยู่โกดังหนึ่ง ที่เป็นโกดังที่เขาขายรถ เอารถพวกของเก่าอะ รถญี่ปุ่นมั่งรถอะไรบ้างนะครับ มีอยู่ เราก็เคยไปดูมาแล้วนะครับ เราก็จะไปยกคันมา ไปดูว่าอะไรมันใช้ได้บ้างนะครับ ถนนก็จะเป็นคลื่นๆนิดนึง สองข้างทางเต็มไปด้วย ป่าเขาลำเนาไพรไม้สักสวยงามบรรยากาศกำลังดีนะ ขณะนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ แดดร่มลมตกพอดีนะครับ พิกัดก็ถนนสาย อุตรดิตถ์ศรีสัชนาลัยนะครับ การเดินทางของเรา ครับมุ่งหน้าไป ครับ วันนี้เดี๋ยวพอถึงโกดังสินค้า โกดังรถเก่าเราก็จะทำการ ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ถนนไม่ค่อยเรียบนะครับ ถนน <laughs> ครุขระขรุขระนิดนึงนะครับ ครับ อาจจะไม่นิ่งนะครับ ครับ นิดนึงนิดนึง นะครับ ครับสองข้างทางสวยงามนะครับ เดินทางกันนะครับ สวยงามจริงๆถนนเส้นนี้ นะครับ มุ่งหน้าไปนะครับ ตามหาสิ่งที่ขาดหายไป ของ suzuki Rc 100 นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมาอัพให้ดูต่อไปนะครับ การเดินทางถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้า เดินทางตามหา อะไหล่ RC นะครับ ซื้อรถแล้วก็ต้องไปตามหาอะไหล่อีกนะครับ ใครที่คิดจะซื้อรถ RC นะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องมาหาอะไหล่ที่มันบางอย่างมันอาจจะแตกชำรุดไปหรือไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมถึงโกดังแล้วผมจะให้ดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับนี่ตอนนี้เรากำลัง พามาเดินชม อะไหล่มอเตอร์ไซค์ ครับ นะครับ นี่ครับใครอยากได้อะไร นะครับ ใครอยากได้อะไรนะครับ นะครับ ดูนะครับ มีเยอะแยะ นะครับ นะครับ อันนี้ Suzuki นะครับ RC นะครับ มีเครื่อง RC มีคาบิวให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้เครื่อง Yamaha นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น RC นะครับSuzuki RC เครื่องนี้สวยครับ นะครับ มีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ RC นะครับ นะครับ Yamaha มีหมดเลยนะครับ นะครับอันนี้เป็น Honda นะครับ นี่ครับดูเอาเลยว่าเยอะแค่ไหน นะครับ ครับไม่ได้พามาชมนู่นกับ Suzuki สีดำๆ นะครับอันนี้ Yamaha นะครับ มากมายก่ายกองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น Suzuki นะครับอันนี้ก็เป็น Suzuki นี่ Yamaha ยังใหม่ๆอยู่นะครับอันนี้ Yamaha ยังใหม่ เยอะนะครับ มากมายก่ายกองนะครับ อยากได้ชิ้นไหนมีหมด มีทุกอย่าง มีหมด มีหมดทุกอย่าง นะครับมีหมด เดี๋ยวพาชมข้างในนะครับ บางทีผมก็ตอบไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เยอะนะครับ มีหมด อันนี้ก็น่าจะเป็น RC ครับ RC แน่นอน Yamaha นั้น Suzuki RC นะครับ เยอะแยะนะครับ มากมาย นะครับ อันนี้ก็ Suzuki RC อันนู้นก็ RC นะครับ มากมายเลยนะครับ นะครับ เยอะแยะ นะครับ มากมายเลยนะครับ มากมายก่ายกอง วันนี้เราก็พาท่านมาแล้ว
0 8
เราก็พาท่านมาชมแล้วนะครับ
8 5 6 3 4 8 7
นี่ครับ RC ทั้งนั้นเลยครับเยอะแยะ ครับ
ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมมายามคุณแม่
ชุดไฟ สายไฟ
โอ้แม่เขียวได้มาเรียน
นะครับ
มาดูแลกับทีมงาน
มีทุกรุ่นโชคนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ
ท่านหนึ่ง
เยอะมากนะครับ
แม่ก็มีปัญหาสุขภาพได้สั่งเครื่องดื่มเคียหลงมากินได้มีสุขภาพดีได้มาแชร์ประสบการณ์ได้มาเว้าเรื่องเล่าของอาการที่เจ็บป่วยที่เป็นมาก่อนก่อนจะได้มาแข็งแรงเท่าซุมื้อนี้แม่ตะเคียนสีแก้วอ่อนมาฮอดบ้านเพิ่นแล้วเนาะครับ
นะครับ เยอะแยะ นี่ครับเยอะแยะ นะครับ เยอะแยะนะครับ
บ้านเลขที่ของแม่อยู่แม่เฒ่านี่บ้านเลขที่เท่าใดครับแม่
นะครับ
154 ตำบลอาจสามารถอำเภอ
154
เยอะนะครับ
อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้แม่ตะเคียนสีอายุจักปีครับ
มีเยอะแยะ ยามาฮ่าอันนี้เป็นของยามาฮ่าอะไรนะครับ
อยู่กับไผแน่ ครับประกอบสบาย
เยอะแยะ
ในตัวปี
ผมก็ไม่รู้จะอันไหนให้ดูเลยพอมันเยอะนะครับ เยอะแยะนะครับพามาดูโกดังญี่ปุ่น ครับ กงตะกร้ามีหมด เยอะแยะ เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ดูเอาเองแล้วกันครับเยอะแค่ไหน นะครับ ครับ ตอนนี้เราเจออะไร RC แล้วนะครับ เราก็กำลังจะทำการถอด ชอบชิ้นไหนถอดได้เลยนะครับมาที่นี่นะครับถอดเอาเลย อยากได้ชิ้นไหนนะครับ เตรียมอุปกรณ์มานะครับ เตรียมไขควงเตรียมอะไรมาเองนะครับ นะครับ มีทุกอย่างนะครับชอบอะไรก็ ถอดเอาไปเลย วันนี้ผมมาตามหาชุดพลาสติก ของผมมันแตกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ